สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว PG ทุกคนกันด้วยนะครับก็นี่ผมพามาอยู่เกมสาวถ้ำนะครับมาเกมยอดนิยม PG นะคุณผู้ชมมาก็นี้พกทุนที่500 บาทนะครับว่าจะมาจัดซื้อ scatter ไปเลย500 bet 10 บาทมาชมว่ามันจะเป็นยังไงครับไปลุยครับ มา ใส่หมด all in กันไปเลยนะคุณผู้ชม มาลองดูสาวถ้ำว่าตัวตึงจริงหรือเปล่ามา เป็นเกมยอดฮิตของ PG นะคุณผู้ชม หน้าทองมาดอกนี้สัญญาณดีมาแล้ว หน้าทองเข้าแบบนี้โอเค80 บาทแต่ตัวคูณยังไม่เน้นนะตัวคูณเน้นนะเอาเรื่องนะตัวแพงนะ มาตัวเคมา มา โอ้โหยังไม่ combo นะคุณผู้ชม ว่าไงครับ ฟรีในฟรีมาเปล่า ฟรีในฟรีเพื่อนรักรู้เรื่อง ไม่เข้านะเฮ้ยจะเกลือหรือเปล่าครับมา ตัว Q combo ไปก่อน เอาใจช่วยสาวทำให้ combo ไปก่อนนะให้คืนทุน500ผมมาก่อนนะโอ้โหอีก2หมุนว่าไง เสี่ยงขาดทุนมากนะตอนนี้มาว่าไงฟรีฟรีรู้เรื่องเพื่อน ไม่มานะครับ โอ้โหก็ขาดทุนเรียบร้อยไม้แรก ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เราอย่าเพิ่งท้อนะครับมา ขาดทุนเราก็ ไปต่อเหลือ20แต่ขอหมุนเองแบบ auto ไปเลย แบบเทอร์โบไปเลย เปิดเทอร์โบนะครับ ไปครับ มา เดี๋ยวเราไปตามล่าเองนะ ไป combo ไปมาดูว่า bet นอกจะเป็นไงครับ ตัว A มาทำมาที่เต็มช่องนะไปครับ ได้10ดอกนี้32 บาท ช่อง3ว่าไงยัง combo ต่อไหลไปครับ ไหลปุยครับไหลปุยหลุยไปไหลปุยครับมาหน้าชมพูช่อง3เพื่อนรัก ตัวเป็ดโอ้โหมาดิ ก็มาหน้าชมพูดอกนี้5,040 บาทเอาดิ เฮ้ยเป็นเรื่องนะคุณผู้ชมทำเล่นไป bet นอกสาวถ้ำมาดีจัดนะอย่างนี้ไม่ต้องซื้อนะอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้ไปต่อแน่นอน อย่างนี้ไปต่อไม่ต้องซื้อเลย โอเคกะว่ามาจะมา ยัด scatter นะวันนี้โอ้โห มา ไปลุย bet 100ไหลไปเหมือนเดิม ไหลไปเหมือนเดิมเพื่อนรัก ขอให้ combo สาวถ้ำรู้เรื่องครับ1,760 บาทมาดิหน้าชมพูอีกแล้วเพื่อนรักมาดิหน้าชมพูเต็มแผงดอกนี้54,000โอ้โห เอาเรื่องจัดเต็มคาราเบลอย่างนี้ก็เต็มคาราเบลสิครับคุณผู้ชม สาวถ้ำ ซื้อไม่มา bet ร้อย combo ดีจัด bet นอก combo ดีจัดนะคุณผู้ชมโอ้โหแนะนำนะโอ้โหสาวถ้ำ super mega 56,990 บาทนะครับโอ้โหสวยงาม มาแบบจุกๆอย่างนี้ต้องรีบไปถอนนะคุณผู้ชมโอเคไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ